สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับผมเป้เดวันคาเฟ่ลมศักดิ์นะครับ คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำการล้าง หัวกรุ๊ปเครื่องชงกาแฟนะครับ แล้วก็ ทำการเปลี่ยนลูกยางไปด้วยเลย สำหรับวิธีการล้างหัวกรุ๊ปนะเพื่อนก็สามารถทำได้เองนะครับ ไม่ต้องไปจ้างช่างนะครับ เราสามารถทำได้เองล้างได้เอง ถ้าล้างบ่อยๆได้ก็จะดีนะครับ เพราะว่า ถ้าเราไม่ล้างนะครับ มันบางที เศษกาแฟที่เราชงเนี่ยมันจะเข้าไปอุดตันหัวกรุ๊ปเราได้นะครับ และก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เมื่อมีเศษกาแฟเข้าไปสะสมในหัวกรุ๊ปมากๆนะครับ มันจะทำให้กาแฟของเรามีรสชาติที่เปลี่ยนไป รสชาติไม่ได้ประสิทธิภาพไม่อร่อยเหมือนเหมือนเดิมที่เราต้องการนะครับ ก็ ไปดูกันเลยนะครับว่าวิธีล้างจะทำยังไงกันบ้างนะครับส่วนอุปกรณ์นะครับ ผมจะมีไขควงตัวยาวแล้วก็ไขควงตัวสั้นนะฮะผมมีอยู่สองตัว คือ มันมีวิธีใช้ที่ต่างกันนะครับ ก็ตามไปดูกันเลยครับ ครับเราก็มาทำการงัดตะแกรงออกก่อนนะครับ โดยการใช้ไขควงที่เป็นปลายแบนอย่างนี้นะ แค่สอดเข้าไปแล้วแงะก็จะออกมาแล้วไม่ยากครับงัดออกมาทั้งสองฝั่งนะครับ ระวังร้อนด้วยนะครับ อันนี้ผมจะทำขณะตอนที่เครื่องร้อนอยู่เลยนะครับ เพราะว่าเราจะอาศัยน้ำร้อนของเขามาทำการแช่ล้างอุปกรณ์ของเรานะครับ เมื่องัดออกมาได้อย่างนี้แล้วนะครับ เพื่อนก็สามารถดึงลูกยางอย่างนี้เลยเลย เราจะเปลี่ยนลูกยางตรงนี้ด้วย แล้วก็จะล้างหัวกรุ๊ปข้างในด้วย สองสองอย่าง เดี๋ยวเราจะไปทำการแช่ล้าง เราก็ กดน้ำร้อนนะครับ เอาจากตัวเครื่องเรานี่เลย เมื่อได้น้ำร้อนมาเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะผสมนี่ฮะ เจ้าผงทำความสะอาด ผงตัวนี้นะครับก็จะสามารถที่ จะกัดคราบฝังแน่นออกได้ดีมากนะครับ เวลาเราแช่ลงไปในผงปุ๊บเจ้าคราบที่มันติดแน่นๆอยู่กับ อุปกรณ์ของเราเนี่ยมันจะหลุดร่อนลงมาเองโดยที่เราไม่ต้องขัดเลย เราก็ตักใส่ลงไปเลยครับ ผมจะใส่อยู่ประมาณสักหนึ่งช้อนนะครับ ประมาณนี้เลยนิดๆเพิ่มหน่อย จะได้สะอาดสะอาด เนี่ย จากนั้นเราก็จะ รอให้เขาละลาย รอให้ผงละลายก่อน แล้วก็แช่ ตะแกรงเราลงไปได้เลยนะครับ แช่ทิ้งไว้ก่อน เราจะวางทิ้งไว้นะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาทำการ อ่า ล้างหัวกรุ๊บตัวนี้นะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นนะครับโอ้อาจจะมองไม่เห็นนะครับกล้องเพราะมันค่อนข้างมืดนะ มันจะเป็นตะแกรงอยู่ข้างในนะฮะเราจะใช้อ่า ไขควงตัวสั้นนะครับไขควงตัวสั้นอย่างนี้นะฮะที่เป็นปลายแบนนะทำการหมุนออกมา เห็นนะเวลาหมุนออกมาก็จะเป็นน็อตอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นปากเป็นแบนอย่างนี้นะฮะ ทำการหมุนทั้งสองด้านนะครับ เดี๋ยวเราจะล้างตัวนี้ด้วย ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ เขาจะมีรูให้น้ำออกมานะครับ ตรงนี้ เวลาเรามองดูชัดจะมีรูออกมา โอเค นะฮะ เมื่อเราแช่ไปได้สักพักหนึ่งนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นน้ำจะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลนะเพราะว่า ผงเขาทำการกัดกร่อน คราบฝังแน่นที่มันติดอยู่กับตะแกรงติดกับอยู่กับหัวที่เราแช่ลงไปนี่นะครับ ผงที่เราใช้นี่นะครับเป็นฟู้ดเกรดนะครับ ตัวนี้เป็นฟู้ดเกรดนะ รับประทานได้นะครับ ไม่ไม่มีผลนะครับ เพราะว่าเป็นผงที่เอาไว้ทำความสะอาดพวกเครื่องชงกาแฟโดยเฉพาะเลยนะครับ เราจะแช่ทิ้งไว้อยู่ประมาณสัก สิบห้านาทีนะครับ รอให้เขากัดสะอาดดีๆก่อน เดี๋ยวเราจะมาทำการขัดอีกทีหนึ่ง เมื่อขั้นตอนต่อไปนะครับ เมื่อเราหมุน น็อตสองตัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะมาทำการล้างนะครับ ล้างสองตัวนี้กัน โดยการใช้ ตัวไอ้ตะแกรงตันอย่างนี้นะครับ เอามาประกอบกับด้ามชงของเรา จากนั้นก็มาลองกับน้ำร้อนนะครับ ลองกับน้ำร้อน แล้วก็ ใส่ผง ทำความสะอาดของเราเข้าไป นี่เลยนะครับ รอบนี้เราไม่ต้องใส่เยอะนะใส่ประมาณครึ่งช้อนก็พอ จากนั้นก็ใช้แปรงเราคนให้ผงละลาย คนให้ผงละลายเลย จากนั้นนะครับเราก็ใช้แปรงจุ่มแล้วก็ ขัดทำความสะอาดได้เลยครับ ขัดให้สะอาดทุกซอกทุกมุมเลย ทีนี้จะช่วยให้หัวกรุ๊ปของเราสะอาดนะครับไม่มี คราบกาแฟหรือคราบชาที่เราอัดมา มาเกาะอยู่ และอีกหนึ่งอย่างนะครับเมื่อเพื่อนๆถอดน็อต ตัวข้างในหัวกรุ๊ปออกแล้วห้ามกด ห้ามกดน้ำกาแฟโดยเด็ดขาดห้ามกดปล่อยน้ำจากหัวกรุ๊ปนะครับ เพราะว่า น้ำจากหัวกรุ๊ปจะพุ่งตรงออกมาหาตัวเราเขาจะไม่พุ่งลงข้างล่างนะครับ อาจจะทำให้เราเกิดการบาดเจ็บได้นะครับก็พยายามอย่ากดเด็ดขาดนะครับ ให้กดเอาน้ำร้อนจากหัวจ่ายน้ำร้อนแทนนะครับ ก็ทำการล้างทำมันขัดทั้งสองหัวให้สะอาดเรียบร้อย ก่อนที่เราจะประกอบกลับคืน ปิดก่อน โอเคครับหลังจากที่เราแช่มาได้ประมาณสิบห้านาทีแล้วนะครับแล้วก็ มาใช้แปรงของเราขัดช่วยนิดๆหน่อยๆนะฮะเพื่อ ให้คราบไหนที่ เขายังไม่หลุดตอนเราแช่หลุดออก เนี่ยทำการขัดออกเลยนะครับ ปิด ครับผมหลังจากที่เราแช่น้ำยาแล้วก็ ล้างทำความสะอาดเรียบเรียบร้อยนะครับก็จะขาวสะอาดอย่างนี้เลยนะครับเหมือนใหม่นะ ทั้งทั้งสี่ชิ้นเลย ขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะนำไปประกอบเข้าที่เดิมนะครับแล้วก็ ทำการเปลี่ยนลูกยางใหม่ด้วยนะอันนี้ลูกยางใหม่ที่ผมสั่งมานะครับ โอเคครับไปเริ่มกันเลย ขั้นตอนแรกนะครับแล้วก็ หมุนน็อตตัวที่ปิดหัวกรุ๊ปเข้าไปก่อนนะครับ ก็หมุนธรรมดาครับไม่ไม่ได้ยากอะไร ตัวนี้จะไม่ได้หมุนแน่นจนจะ แน่นเวอร์นะครับหมุนเข้าไปแค่พอตึงครับ แค่พอตึงก็พอเลย ทั้งสองหัว โอเค และจากนั้นนะครับเราจะ นำตะแกรงตัวนี้เข้านะครับ โดยการใส่ลูกยางใหม่เข้าไปด้วยนะครับ ลูกยางนะครับการใส่ลูกยางให้ เพื่อนๆสังเกตนะครับลูกยางก็จะมีฝั่งหนึ่งที่เป็นพวกตัวเลขรหัสเบอร์เขาอยู่นะครับฝั่งหนึ่งจะเป็นฝั่งเรียบ สองด้านนะให้เพื่อนๆหันตัวที่เป็นอ่า เป็นตัวเลขนะครับขึ้นข้างบนอย่างนี้นะครับแล้วก็วางตะแกรงลงไป ลักษณะนี้นะครับ อย่างนี้เลยเนี่ย ให้ตัวที่เป็นตัวเลขอยู่ข้างบนให้ฝั่งเรียบอยู่ด้านล่างนะครับจากนั้นเราก็ นำมาสวมใส่เข้าไป โดยระวังร้อนนะครับระวังร้อนนะครับย้ำไว้ก่อน เพราะว่าเครื่องเราตอนนี้มันร้อนแล้วนะครับเป็นเครื่องที่พร้อมใช้งาน ทำเหมือนเดิมทั้งสองตัวเลย กดลูกยางเข้าไปแล้วก็อัดเข้าไปข้างในเครื่องเรา อันนี้นะครับจากนั้นเราจะใช้ บัคเก็ตนะครับเป็นตัวช่วยในการอัดลูกยางเข้าให้แน่น ตอนแรกก็อาจจะแน่นๆหน่อยนะครับลูกยางใหม่ จะใช้ด้ามช้อนเป็นตัวช่วยนะครับค่อยๆดันลูกยางขึ้นไป เพราะว่าลูกยางใหม่ก็จะแน่นนิดนึง อย่าใช้อะไรที่คมๆนะครับถ้าใช้อะไรที่คมๆดันแล้วลูกยางอาจจะขาดได้ เนี่ยนะฮะประมาณนี้ให้เราอัดลูกยางเข้าไป แค่นี้นะฮะแค่นี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ เข้าที่แล้วทำเหมือนกันทั้งสองหัวเลย อันนี้ก็ พยายามใช้ด้ามช้อนก็ได้ครับเป็นๆอันที่ไม่คมนะครับ ดันตรงลูกยางเข้าไป ดันตรงลูกยางนะครับไม่ใช่ว่าเราไปดันตรงตะแกรงนะอย่าดันตะแกรงนะครับ ให้ดันตรงลูกยางไม่งั้นเดี๋ยวตะแกรงของเราจะทะลุ ยังไม่เข้าก็ดันอีกรอบครับ เราจะ อัดเข้าไปให้แน่นอย่างนี้นะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พร้อมใช้งานนะครับ อันนี้พร้อมใช้งานกดน้ำดูได้เลยนะครับ กดฝัดน้ำทั้งสองหัวนะครับ เพื่อล้างทำความสะอาดอีกรอบหนึ่ง แค่นี้นะฮะก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการ ล้างหัวกรุ๊บแล้วก็ล้างตะแกรงเปลี่ยนลูกยาง หรือว่า ยางโอริงของเครื่องชงกาแฟนะครับ ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายนะครับ ก็เพื่อนๆสามารถ เปลี่ยนได้เองทำได้เอง แค่ใช้อุปกรณ์ ก็แค่ไขควงตัวสั้นกับตัวยาวแค่นั้นเองนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ ให้เพื่อนๆทุกคนนำไปเป็นแนวทางในการ ล้างเครื่องของตัวเองได้ โดยไม่ต้องไปจ้างช่างให้เสียเงินนะครับ ก็ จะขอจบคลิปไปเลยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ